ยางหัวบัดนี้ยางแตก สิได้เปลี่ยนยางในนะ
ยางแตกยางหัว หัว
ยางแตกโคราชเอิ้นยางแตกเอิ้นยางหัวเอิ้นยางแตก
บดไปแล้วบัดนี้เนาะ
บดเลยคันนั้นผมก็บดมากก็บ่ได้เปลี่ยนเด้
บ่ได้เปลี่ยนติ
บ่
ว้าโธ่
รถไปเลยมันใกล้ๆ
15 บาทนึงครับบาท15 บาท
ไปเหยียบหม้องใดดุ
ว่าจะเห็นตะปูสักก้อนเถอะ
มีบ่หาบ่
มันกดให้ฮะ
ตรงมีแหล้วเนาะมันจังหัวเนาะ ผมว่าโอ้มันน้ำตัวนั้นติเศษไม้ตัวนั้นบ่โอ้ย
น้ำอ่ะ
บ่เห็นบ่เห็น
ข้างบ่
บ่มี
โอ้ยเป็นแนวนี้เนาะ ไปบดไปรถ
บด
บดยัง
แต่คันนั้นบด
กี่คะเนี่ยก้นตัวน้อยบดไปเลย
ไป
ฮะ เอา
ก้นตัวน้อยบดไปนั่นซ้อนท้ายกันตัวใหญ่ๆน่ะ
เอาเนาะล่างข้อจังไรบ่ครับ
มันค่อย
ล่างข้อกันบ่
เฮ้ยนั่งนั่งก่อนกินก่อนกันไป
เอามากินจักหน่อยกันเถอะเว้ย
น่าเสียวน้ำเพิ่นว่าน้ำเนาะบ่หันเนาะเด้อบ่ได้พกน้ำไปซื้อน้ำติดรถไปจังมา
โอ้ย ยาเขา บ่ได้บ่บ้านพกน้ำ
ขมปากขมปาก
มาจะพกน้ำมาเด้
ไปซื้อในหมู่บ้านกัน
ซื้อในบ้านใส่รถไว้
ดอกจะป้อนออกมาซื้อไปแล้ว คมแขวคมแขวสูบยาเหรอคมแขว
แต่ว่าโอ้ร่องไอ้อิฐเขาใหญ่เนาะบ่อิฐบักหลายๆแหม บ้านเฮายังบ่ใหญ่ส่ำนี้แหม
ก็บ่เมาอ่ะ ซื่อๆอยู่
ถ้าเราแห้งบ่ค่อยเมาเด้เราแห้ง
บ่ได้กินหลายครับ
แม่นบ่
บ่ค่อยเมา
หน่อยซื้อดอก
โอ้สองโจกเอ้ยยาสูบม้วนหนึ่งยาสูบ
หึ บ่ถ้าเราแห้งนี่บ่เมาถ้าเราจางเราผสมนี่เจ็บหัวปวดหัว
20 ปี 30ปีแล้วบ่สูบยา
ถ้าเราของมันเพียวๆนี่บ่มีปัญหาหรอก
บ่เหล่าจาง เหล่ามันจาง
จางอยู่บ่เจ้าว่า
คิดว่า
ก็สองจอกก็พูดได้สองจอกเดียวนะจาง
จอกกระตึบเลยเด้อ
จอกกระจอกก้นจอกหนึ่ง
แต่ละจอกมันจอกน้อย
เอ
บ่ใหญ่เนาะจอกน้อย
ๆต้องเป็กไทยถ้าเป็กไทยเนี่ยแมนเลย
อสิจอกหน่อย
มันแม่นล่ะน้อยโพด
เป็กไทยเหล่าไทยน่ะแมน
เออเอานั้นแนวจิ้มมันหมักพริกนี่ล่ะ
เนี่ยก้อนอิฐอยากนั่งแม่นพุ่นน่ะบ่เห็นว่าให้หานั่งเอาก้อนอิฐ
เออนี่อันนี้เป็นจิ้มดีอยู่นี่
นั่นล่ะปัจจุบันจะหามันจิ้มมันนั่นล่ะจิ้มมัน
นี่มันต้องเอานี่จิ้มยังซี่
กินอันนี้อีกแล้วล่ะ มือของลงบ่หน้าเลย ผมกินนี่ก้อนน่ะมันจะกินนั่นน่ะมันสิแซ่บเลย
ขอบคุณเจ้าครับพี่น้อง
แซ่บบ่แก้วนั่นน่ะ
สมอมันใส่อันบักแข่นน้ำ เกลือครับรสดีก็บักแข่นนี่ผมต้อง
แม่นแท้ล่ะ หวานดีอยู่
จำได้
บ่เปลี่ยนบ่ ใส่ดอกกินบ่เปลี่ยนว่ะ
รสดีชัด
อืมแล้วรสดีใส่บักแข่น
อ๋อนี่มันเป็นอะไรแปลกๆว่ะ
ก็ยิ้มเปื่อยๆใส่ ได้ยิ้มขึ้นให้เรายิ้มบ่ได้ซื้อมา
โอ้ยรถยางหัวอีกไกลเติบอยู่เนี่ยผ่านน่ะ เพิ่นคือว่าไปได้เนาะไปได้มันทางหม้องใดมันแวะไปเนาะ
แม่นบ่เป็นตาไปได้ดอก มัน
บ่มันจะมีทางแวะไปนี่ครับลงไปนี่
ไปได้นี่คือเขาเที่ยวอยู่ประจำเขาบ่เคยเห็น
มันอยู่ทางนี้นะบ้าน 30,000มันอยู่นี่
บ่คือดอก
บ่เรามันเป็นรถออโต้นะมันบ่เป็นตาไปนะ
เขาออกเลยดีกว่า
ของต่ำ
เอาไปของเก่าไปทางใหญ่ไปเนาะ
ออกไปทางไงนะครับ
ออกไปทางใหญ่ดีกว่า
เรามาที่นี่น้ำมันเขาก็อยู่ในสถานภาพที่ค่อนข้างจะ <laughs> ร่อยหรอไป
ไปเติมก่อนเนาะ
แมนครับ
เพราะกันบืนสิน่าจะหมดไว้อยู่เพราะมันบืนเนาะ
ผู้ เป็นผู้เนาะ บ่แซ่บติแก้ว
โอเคอยู่แต่ว่าพอแล้วกินหลายบ่ได้ไตสิละลายปวด
แนวผงนัวก็หลายเกลือก็หลาย
สิไปแล้วติ
ครับ
เนี่ย
ทางเดิน
ทางลัดดอกทางเป็นภูคัก ทางอ้อมมาครับ มาทางอ้อม
โอ้
พูด โอ้ยผมว่าแม่นบ่มันไปซอยผิดบ่วะ บ่แม่นซอยนั่นบ่แยกไปพุ่นบ่ เนาะ
แม่นบ่
ตัวนี้คือจั่งไปหน้าไปเรื่อยแหม
กำแพงเฮียนนี่เด้
แม่นอยู่แต่ว่ามันอ้อมไปพุ่นมันอ้อม
เดี๋ยวเขาถามคน
มันอ้อมภูแหม นี่มันมาอีกภูอีกหน่วยหนึ่งอ้อมมาทางผิดเดี๋ยวนี้ ไปฟ้าวๆๆๆไปนั่นแซงหน้าเพิ่นนั่น หา พุ่นมันมาภูอีกหน่วยหนึ่งพุ่นเด้ทางนี้น่ะ
เออบ่ฟังผู้ใดเด่น
<laughs> ยังว่าแซงเขาไปแซงหน้าเลย
ฟังกูเนี่ยเปียน
บ่แม่นแยกพุ่นบ่
เดี๋ยวนี้เขามาสินไม่เด้ว่ามันสินเก่าเขามาเด้
บ่แม่นเส้นเก่าเด้นี่คิดว่ามันสิเป็นเส้นมาบ้าน30,000 นั่นล่ะ
อย่างว่าก็ไปป้านาละ
แต่ว่ามันมีทางลงไปพุ่นน่ะแยกนั่นแยกบางหันนั่นน่ะ นี่มันสิไปภูอีกหน่วยหนึ่งย่านน้ำมันบ่พอ
พี่เอาแต่เอา
เนาะกลับ
นำเด้นี่
มาไปแยกนั่นแยกนั่นลงนั่น
นำเด้นี่
ไป มันมีแยกไปน่ะเห็นบ่ เบิ่งทางนี้อ้อมภูไปพุ่นอีกได้พุ่นน่ะ บ่ไกลๆเด้อนี่นะ โอ้เฮ็ดใหม่งามๆ เบิ่งเฮ็ดเรือนใหม่ก็เฮ็ดเรือนแบบคงรักเอกลักษณ์แบบเรือนเก่าแหมแต่ว่าเปลี่ยนวัสดุเป็นปูนแค่นั้นซื่อๆ เรือนใหม่เขาเจ้าเฮ็ดงามๆเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรือนนั้นเรือน60คนน่ะครับ เรือนตอนนั้นน่ะเรือนโบราณเลย เรือนสิไปกินข้าวในนั้น <coughs> ทางนี้น่ะน่าสิใกล้กว่ามันลงหอมไปนี่ แต่พุ่นอ้อมภูไปอีกนี่นะ
มานี่บ่
ทำของปลารถก่อนคิดว่าคือทางนี้นะ
อยู่เวียดนามนี่ใส่ กระจกได้เดียว ตั้งไหน
ไปเลยตรงไปเลย
เอาฟ้าไปก่อนเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ต้องคนไปเป็นภาษาเวียดพุ่นเด้อ
ฮะ ร้านซ่อม ร้าน
ปลายางนี่นะ
จอดยางนี่นะ มีก่อ
Thịt trong này cơ, ngoài này cũng có, xa lắm. Con lao à?
อ๋อ
คนลาว
Bánh lột ở cái nửa này.
อันนี้อยู่ตรงนี้ไกลไกลบ่ไกลบ่
Đây kiểu mình con lắc.
ฮะ
Lắc.
อันนี้บ้าน30,000ไปทางนี้ก่อนนี่
Hả?
บ้าน30,000ทางใด
À, Đông Biên, thế, Đông Biên.
ว่า
Đông Biên.
ตัวนี้บ้านเดินนี่บ้าน
Bản ấy bản Co Trai.
เออบ้าน30,000น่ะไปทางเด้อ
Hả?
บ้าน30,000
Bản Sam Mân đấy.
เออ
Sam Mân, ô, cái nửa này. Cái bư men phải tăng này.
แม่นบ่ บ่
Mân.
เอาไปเฮาไปแปลง
แล้วเอาไปเติมน้ำมันคือเก่าอะไร
เออไปเติมน้ำมันเราออกไปพุ่น
ไปที่đường to.
หาหม้องปะยางก่อน นี่เฮือนแบบนี้เฮือนคนเวียดเลยนะ เฮือนชั้นเดียวเนี่ยคนเวียดนี่สิเฮ็ดเฮือนชั้นเดียว คนไทนี่สิเฮ็ดเฮือน สองชั้น เฮือนแบบนี้นี่เฮือนไทแต่ว่าอั่นบ้านเรานี่เอิ้นว่าแก้วนี่ว่าเหยียดเดะแต่ว่าอยู่นี่คนไทนี่เอิ้นแต่แก้วเดะบ่เอิ้นเวียดเดะ
อืม
แต่ว่าคำว่าแก้วเนี่ยก็บ่แม่นคำเหยียดปานใดเดะผมว่า เบิ่งฟัง
มันบ่
ฮะ
มันเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นคำเหยียดเพราะว่าใช้อยู่บ้านเราเนี่ย ก็คือใช้คำว่าเจ๊กแหม
เออเจ๊กกับแก้วเนี่ยอันเดียวกันเนาะคำเหยียดคือกัน
เออ บ่คน เป็นคำเหยียดคือกัน
อือ
แต่ว่าต่างเผ่าไอ้ต่างพันธุ์
เออ
ต่างชาติ ส่วนมากเขาถ้าเขาเว้าว่าแก้วแต่เว้าเรื่องแก้วครับคนเวียดอยู่ในไทย เขาสิเครียดแต่ถ้าเขาเอิ้นว่าคนเวียด เขาโอเคเขา เอิ้นเจ๊กเจ๊ก
เออนี่แหละนี่แหละตัวนี้วะเดี๋ยวเข้ามาว่าหันเลยนะ เขาคือผ่านไปได้ปะ
โอ้นี่ดินี่ดิ
โอ้
โอ้ปิด
โอ้ยปิด
Tao ơi!
ผมเห็นยางอยู่ผมว่าเอาล่างอยู่บ่มี
Chú Tạo ơi!
เออต้องเอิ้นเอาเนาะเอิ้นเอา
Bố đâu?
อืม
À đi uống rượu á?
พออันบ่อยู่ที่
Đi uống rượu mất rồi.
ไม่อยู่
Đi lẩu.
ไปกินเหล้ากันแล้ว
ไปกินเหล้า
<laughs> ไปทางพุ่นมีบ่ ไปพุ่นไปทางบ้าน30,000พุ่น
Phải đi lối cũ không?
Dạ.
Đi lửa xe phải đi lối nào đấy?
Họ đi uống rượu đấy ở bây giờ
Ờ. Bây giờ đi
cái này mình chỉ thay dầu thôi gì?
thay dầu mình mà
Thay dầu với lại sửa cái này gì?
sửa cái này này.
Thế thì nếu mà ấy thì không được có thì đem ra nhà cháu rồi cháu đi mua đồ về cho cũng được. Nếu mà không biết quán nó ở tịnh ngoài kia.
เอาบอล เสร็จไปบ้านแล้วอะไรบอลเสร็จไปพุ่นไปเลย
Nhà thì ở góc đằng này cơ.
ไปเอาได้เฮา
ทั้งน้ำมันทั้งยางเสร็จไปพุ่นเลย
ไปพุ่นแล้วเนาะ
đi đường kia đi nha.
Nếu đi đường kia thì phải ra ngoài đường kia hỏi nhé, đường nó có cua đấy.
อ๋อเราวัดไปทั้งพุ่นต้องถามทางอีกเลย
Còn chốc nếu mà xuống sang mướn thì vòng ngược lại. Cô ạ.
ทางนี้ก็ได้มีวะ
Khách lại sửa xe. Cháu tưởng chú Tạo có ấy dẫn vào đây.
ละเฮ็ดเองเลยบ่
Bảo là đi uống rượu một lát nữa mới về.
Có làm được ông này làm được này. Cho có cho làm được không?
Mở cái lốp xe.
Đó, quá.
ปะยาง
Vá hay thay xăm thì không biết, cứ tháo ra với lại thay nhớt hay sao ấy.
ตัวเปลี่ยน ใหม่
Mở lốp xe mua dầu từ từ mua dầu.
บอกว่าอันนี้
Đấy ở đây có.
ให้เฮ็ดเอง
Cái này có dầu.
จังซี่
อ๋อได้เลือกมา
เฮ็ดเองได้อยู่บ่
ได้มันเฮ็ดได้
ว่า โอ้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 
เลือก
มามามาสันมา
ไปซูมเหมยดวงนี้เลือก
เอานี่ละ
เจ้าของร้านไปกินข้าวเอาไปกินเหล้า
อันนี้เดี๋ยวอย่าง เอาเปิดร้านเฮ็ดแล้ว
Cảm ơn nha.
เอา
Cảm ơn cảm ơn cảm ơn.
cảm ơn nhiều nhá.
โอ้
เมียเราเฮ็ดเองบ่ผมบอกแล้วเฮ็ดเองเดี๋ยวบ่เราเดินมาเปิดประตูเลย
เจ้าของร้านไปกินเหล้า
เจ้าของร้านไปกินเหรอ
อืม
บอกว่าแล้วโทรผมติดสอบเองเดี๋ยวบ่ แล้วบอกปากเราเดินมาเปิดประตูเลย มีปัญญามีเองด้วย
คิดว่าจะเปลี่ยนยางแหละมันบดมากขนาดนี้กระแทกไม่แต่นี่ไง
แม่นบ่ลองเบิ่งก่อน
โอ้น็อต
มีคำบ่แต่คำบ่นะ
เอายางออกออกเบิ่งออกก่อนมันสิเอาออกเปลี่ยนเลยบ่
เห็นว่าคำนี่
เปลี่ยนเลยแหละ
เปลี่ยนอะไรเนี่ยถามล้อ
ฮะ
เพราะว่า
โอ้ปานนี้บ่เหลือดอก
บดกระแทกไม่แต่กระแทกกระแทกทั้งนั้นเลยก่อนมันไม่แต่ก่อนนี่ไง นี่สิงานเบิ่งก่อน
งานบ่ก่อนก็ได้ จังสิบ่ได้อันนี้ออก ฮะเปลี่ยนเองหมด
ขอบ 14นี่ยาก
เองซ่อมเองเปลี่ยนเองเนาะ
ขนาดขอบ14ยังยากยังงัดมาแล้ว
14 ไปแต่ร้านรถยนต์เลยวะ
น้องผมงัดเองเลย
บอสจากเขาที่พี่เลเดียนไปจ้างเขาเปลี่ยน
เรเดียนน่ะล่ะ
เลเดียนต้องจ้างเขาเปลี่ยน
แต่แถวบ้านเรเดียนงัด เองเลยไหม
Về cho vợ ông ấy. <laughs> Đang vất vả lắm.
งานคือเปลี่ยนผัวผัวคือสิบ่มาเลยเนาะ
บ่มา
กำลังติดลมเนาะ
บ่มาแล้วบอกแล้วผัวบ่มา
ติดลม
ติด
บัดนี้เราจะไปเอิ้นพวกเด็กน้อยอื่นนะที่เฮ็ดเป็นนะ
เออ เออ
บ่มาอีกคือกัน
อืม
Đợi tí nhà em về nhà em lắp vào cho cũng được, về bây giờ mà.
เป็นอย่างlúc nào chơi đó.
แล้วจะเอาผัวสำรอง มา
Uống rượu ở ngay bên này thôi.
Kia kia ăn nhé.
ผัวสำรอง
Vâng.
Cho ăn được không?
Giờ toàn mãi đi ngắm gái thôi.
Ồ.
Thấy gái đẹp nhiều mà không muốn về đấy thôi.
เอ อ เอ
Ở
อ
chỗ nào thì đi ngắm rồi?
<laughs> Ở bên này này, ngay bên này này anh này. Đang đám cưới vào.
Không nè.
อ๋องานแต่งงานอยู่เนี่ย
Giờ
Đang dưới.
giờ các bác sang đấy thì uống rượu đấy.
เอ อ
Sang đấy là người ta mời vào uống rượu thôi mà.
โอ้ยคงยามดีแล้ว
Ôi người ta cứ tưởng khách người ta biết mình là ai đâu.
โอ้ยบอกให้ไปเลย
Người nọ tưởng khách người kia nhỉ.
โบ ฮูจักดอกพวกเฮาเป็นผู้ใดเออย่างก็ไปรถ
เอาแปลเขาบ้าง เราผัวเรา
Người nọ tưởng khách người kia người ta không biết gì đâu mà.
กินเราที่ล่ะ
เออ
มันกินอะเพราะท่านแล้วไปเบิ้งผู้สาวนั่นน่ะ
เออ
ขอไปเบิ้งแน่นี่งานแต่งอยู่ นี่จะไปเบิ้ง
Người ta chả phải mời rối rít lên đi chứ này.
แม่
กินในบ่เท่าใดบัด เนาะ
Có làm sao đâu.
อันแอมต่างอายอยู่แล้ว
Vâng. Với lại cỗ bàn quan trọng gì gớm, có mấy bát rồi ăn uống bao nhiêu mà phải ngại.
ตอนเรา เป็นสาวเรางาม เลยเป็นงามเลยเนาะ
คือบ่เห็นมีอยู่บ่ของพ่อเอาผ่านมาคือบ่เห็นอยู่ในเนาะ
บ่อยู่ฟังนี่มั้งอยู่ทางนี่
บ่อยู่ไสนั่น
แม่นระหว่างงานแต่งระหว่างเฮาไปโลด
ตำรวจเขาบ่ฮู้ว่าเฮาเป็นไผดอก
แม่นระหว่าง
อืมไปนั่งรถนั่งกินรถว่าติ
แม่นไปนั่งเลย
ไเขาบ่ฮู้ดอกว่าไผเป็นไผ
ขอยินดีว่าซั่น มันเหมือนบุญบ้านเฮาบ่
บุญบ้านเฮานั่นล่ะครับ
เขาไปฮอดเขาก็ดีใจด้วยดีใจด้วยนั่นเด้อ
อืม
Ông này cũng là dân chuyên nghiệp chứ còn gì nữa.
แม่น
Bác
เออเราว่าเพิ่นนี่เฮ็ดเป็นอยู่เด้นี่เขาเบิ่งอาการ
thợ rồi còn gì nữa.
เออมาแล้ว
เอ อมาแล้ว
Phải đi ngắm gái đẹp tít mắt mà.
ได้แล้ววะนั่น
ได้แล้วลงแล้วนะ
เอายังนี่ข้างหลังเนี่ยมันยังบ่ลงอะไรเลย
Phải đi ngắm gái thôi.
เนาะขอบ17เหยียบง่ายง่าย
Gọi chục cuộc không thèm nghe.
ง่ายขอบ 14เป็น10เท่า
Gọi chục cuộc không thèm nghe.
ขอบ 12ขอบ10 12เนี่ยอุ้ย
อืม
Không nghe thấy.
ยางรถเข็นน่ะง่ายคัก
มาแล้วผัวมาแล้ว
ตีนตีนนิ่งๆเลย
Chả biết được có đúng xăm không, bác bảo được chả biết.
ให้เราเก็บสวัสดี
อ่ะปล่อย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 
เห็นเราเห็นต่อ
ปล่อย
Xem có cái vỏ xem có đúng không? Có đúng không?
เดือด
ผมว่ากล้างัดยามันก็แตก เดี๋ยวเขาเติมลมแล้ว
Bao nhiêu phát không nghe.
ก็เอาไอ้ตัวงอเขามาไงตัวงอเขาด้านใน
Đấy.
แล้วแล้วแล้ว
Bao nhiêu? Bao nhiêu?
Bao nhiêu?
Bao nhiêu? 70.000. 70.000. 70 là 110 บาท
ใบเมื่อย
70.000.
แสน
โอ้ยผมมารับบริการดีตั้งลำตั้งอย่างนี้ก็เลย70.000ยางหมดสภาพเลยยางมันเบี้ยว
อันนี้ก็ของแล้วนี่รถ
แม่น
70,000พอดี
ได้ฝากเขาหน่อย đúng không?
น้ำมันเดี๋ยว
ไปเติม ไปเติม ไปเติมปั๊มไปเติมปั๊ม
บ้านเดียวก่อน
บ้าน30,000 30,000ไปทางนี้เนาะ
Nào.
Bản sao mướn là đi xuống dưới này.
เออ
Bản sao mướn là đi xuống dưới.
เจ้าเจ้า
Lại đi ra đường to xong rồi đi ngược xuống.
เออ
Đi đường to được mà không thì phải đi theo đường mương này cũng được nhưng mà
Đi đường to chứ đi đường mương thì cho khó đi, đường mương khó đi.
Đi ra đường đường tả đường to là sao nhá.
Đường to đi đường lên đường to thì đi lối
Đây
đường phải hay đường trái?
Đi ra đây xong là rẽ
Đây, chỗ này là ba nha.
Đường này là ba đi đường trái phải không? Đi đường phải.
Đi ra vài nhà nữa để
Đằng trái. Rẽ
rẽ trái xong rồi rẽ phải.
thăm người ta Đường nó mới
Xong rồi rẽ trái cái nữa là ra đường rồi cứ đi thẳng ra đường
ไปขวาแล้วก็ไปซ้ายแล้วก็ถึงถนนใหญ่
ไปถนนใหญ่ก่อนจังไปก็ได้ ไปทางคุณหรือจังไง ไปถนนใหญ่ก่อน ไป
ถนนใหญ่เลย